แต่งเรื่องให้อ่าน วันพระณวัดแห่งหนึ่ง มีคนไปวัดเข้าไปในศาลานั่งฟังธรรมกันอยู่เต็มศาลา แต่ข้างๆกำแพงวัดที่อยู่ติดกับศาลาฟังธรรมแห่งนั้น มีชายสูงอายุคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ริมคลอง ที่อยู่ข้างกำแพงวัดแห่งนั้น คนที่นั่งฟังธรรมอยู่ในศาลา ทุกคนต่างก็พยายามสอดส่องใช้สายตาจ้องมองดูแต่ชายสูงอายุ ที่กำลังนั่งตกปลาอยู่ริมคลอง อย่างใจจดใจจ่อ พร้อมกับน้ำเสียงกระซิบแผ่วเบา ของคำนินทาว่ากล่าวต่างๆนานาของคนในศาลา บางคนก็ว่าเขาเป็นคนบาป วันพระไม่ยอมเข้าวัดเข้าวา ไม่ยอมฟังพระฟังธรรม วันพระแท้ๆยังใจดำมานั่งตกปลาทำบาปทำกรรมอยู่ได้ บางคนก็นินทาด่าว่าอายุมากเสียเปล่า ไม่รู้จักปล่อยวาง ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ วัดวาไม่ยอมเข้า บุญกุศลไม่ยอมทำ ตายไปต้องตกนรกแน่ๆ ทุกคนที่นั่งฟังธรรมอยู่ในศาลา ต่างก็นินทากล่าวโทษแต่ชายสูงวัย ที่กำลังนั่งตกปลาอยู่นั้น จนลืมไปว่า ตัวเองมาวัด ตัวเองกำลังนั่งฟังพระฟังธรรมกันอยู่ ตัวเองมาวัดก็เพื่อตั้งใจฟังธรรมสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อยกระดับให้จิตใจสงบปล่อยวาง แต่ขณะนี้จิตใจของพวกเขามีแต่ความวุ่นวายจากการจ้องจับผิดนินทาตำหนิชายตกปลาจนไม่ได้ยึดมั่นอยู่ที่การฟังพระเทศนาธรรม ในขณะเดียวกัน ชายสูงวัยที่นั่งตกปลาอยู่นั้น สายตาของเขาก็พยายามจ้องมองพระที่กำลังเทศนาธรรมอยู่ หูของเขาก็พยายามฟังหลักธรรม คำสอนของพระที่กำลังเทศอยู่ ใจของเขาก็น้อมนำขออนุโมทนาบุญ ร่วมด้วยกันกับคนอื่นๆ ที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ในศาลาแห่งนั้น ชายสูงวัยที่มานั่งตกปลาอยู่นั้น เขามีความเป็นอยู่ที่ลำบากยากจน เขามีลูกเมีย เขามีพ่อแม่ที่แก่ชราป่วยไข้ เขามีครอบครัวที่เขาต้องรับผิดชอบดูแล เขามีหน้าที่ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกคนในครอบครัว แต่ด้วยฐานะที่ยากจน ต้นทุนชีวิตที่ต้อยต่ำ จึงทำให้เขาต้องใช้เวลาทุ่มเทดิ้นรนหาเลี้ยงปากท้องเพื่อความอยู่รอดของคนในครอบครัวของเขา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม้จะเป็นวันพระ วัดวาเขาไม่ได้เข้าโอกาสนั่งฟังพระฟังธรรมสร้างบุญกุศลเหมือนกับคนอื่นๆ เขาก็ไม่มี เพราะเขาต้องใช้เวลาที่มีอยู่ มาตกปลาหาปลา เพื่อนำไปทำอาหาร ให้ลูกเมียพ่อแม่ให้คนในครอบครัว ได้กินอิ่มปากอิ่มท้อง ได้มีชีวิตอยู่กันได้ต่อไป เรื่องนี้คงบอกอะไรได้หลายอย่าง เพราะคนเราเกิดมาแต่ละคน ล้วนมีความแตกต่าง มีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่าเทียมไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน เวลาที่มีอยู่มีความจำเป็นมีความสำคัญ ต่อชีวิตภาระความรับผิดชอบของชายสูงวัย ที่นั่งตกปลาอยู่นั้นมากมาย แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้สำคัญยิ่งใหญ่ใดๆเลย สำหรับของคนหลายๆคน ที่เข้าไปนั่งฟังธรรมแล้วนินทาว่าร้ายเขาอยู่นั้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นจงอย่าตัดสินคุณค่าราคาศักดิ์ศรีของใครต่อใคร จากสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเพียงอย่างเดียว จุดๆ เพราะเราทุกคนต่างมีเหตุและผล มีความจำเป็นที่เป็นของตัวเองด้วยกันทุกคน ความแตกต่างที่เขาไม่เหมือนเรา หรือที่เราไม่เหมือนคนอื่นๆ มันจึงต้องมีเป็นธรรมดา